ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ TOYOTA FORTUNER นะครับวันนี้เราได้จับเจ้าตัวลำโพงนะครับเป็นลำโพง Hi-Res นะครับของทางค่าย Pioneer นะครับซึ่งเป็นลำโพงที่มี bandwidth ค่อนข้างกว้างนะครับความไวที่ดีนะครับมาทำการติดตั้งในรถ TOYOTA FORTUNER เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปชมนะครับเบื้องหลังและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง Hi-Res ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ Hi นะครับเดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาชมนะครับเบื้องหลังและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ซึ่งเป็นลำโพง Hi-Res นะครับซึ่งมี bandwidth ได้กว้างนะครับการตอบสนองความถี่นะครับได้ดีกว่าลำโพงทั่วไปนะฮะวันนี้มาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับ MidRange ชุดใหม่นะครับซึ่งเป็นลำโพง Hi-Res นะครับตัวนี้นะฮะเป็นของทางค่าย Pioneer นะครับดูโครงสร้างนะครับพรีเมียมเลยนะครับนะครับโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมนะฮะนะ นะครับวันนี้นะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานให้มีความแข็งแรงนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ นะครับอันดับแรกเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ ดูงานติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนถึงระยะเวลาในการติดตั้งนะครับจะยืดนะครับจะนานนะครับเพิ่มระยะเวลาหรือเพิ่มการทำงานให้นานยิ่งขึ้นแต่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราก็ทุ่มเทนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดพร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เห็นไหมครับการสร้างเจ้าตัว enforcement เห็นไหมครับเราจะสร้างกับเจ้าตัว body รถนะครับเพื่อให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับและเพิ่มความแข็งแรง และนอกจากนั้นครับเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับ เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ TOYOTA FORTUNER โดยเฉพาะนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident ก็คือการตกกระทบนะครับยังมีผลเรื่องของความต่างเฟส พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับถ้าเราเข้าใจและและตำแหน่งในการติดตั้งนะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูนะครับซึ่งมีความสำคัญมากก็คือตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนาเห็นไหมครับเห็นไหมเวลาปิดเปิดประตูนะครับไม่เกิดการหลุดร่วงนะครับพร้อมกับเห็นไหมครับนำเจ้าขั้ว terminal นะครับมาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดี นะครับรวมทั้งนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้า tweeter นะครับเราก็ติดตั้งอยู่ตำแหน่งช่องเดิมเห็นไหมนะครับติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ TOYOTA FORTUNER ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการประกอบเจ้าตัวแผงประตูแล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับก็คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ นะครับเราก็ต้องมีนะครับปัจจัยนะครับก็คือภาคจ่ายไฟนะครับถ้าภาคจ่ายไฟเราดีนะครับทุกอย่างก็จะดีนะครับได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับเรามาดูเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกต นะครับเป็น copper นะฮะตัวนี้นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับงานพรีเมียมมากๆนะครับแล้วมาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวชุดฟิวส์ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ เรามีการนะครับเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการ service อุปกรณ์ต่างๆเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของตัวชุดฟิวส์เห็นไหมครับเวลายึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนานะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวเนี่ยไม่เกิดการสั่นคลอนและดูมาตรฐานในการไวสายทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์ในรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ TOYOTA FORTUNER เรามาดูเบื้องหลังงานติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับมาดูเทคนิคในการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับออกแบบแบบไหนนะครับให้พื้นที่ใช้สอยเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับเรามาดูในส่วนแรกนะครับดูพื้นที่ใช้สอยครับเราใช้งานได้เหมือนเดิมเรามาดูตำแหน่งในการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer ครับ มีการออกแบบนะครับหาปริมาตรนะครับเจ้าตัวตู้ sub กับเจ้าตัว sub นะครับให้ match กันนะครับเพื่อให้ได้เสียงเบสที่ดีที่สุด และนอกจากนั้นนะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer เข้าไปเห็นไหมครับเรามีการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก vibration นะครับและนอกจากนั้นครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer ซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้วเข้าไปแล้วนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกเข้าใจขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำนะครับเจ้าตัวกรอบคอนโซลตัวนี้นะครับมาทำการประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนเทคนิคนะครับในการออกแบบงาน sound concept นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ TOYOTA FORTUNER นะครับเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเห็นไหมครับ หลังจากที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยนะครับเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมเบาะเราก็ปรับเอนได้เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับติดตั้งนะครับอยู่ในเจ้าตัว body รถนะครับของเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER เห็นไหมครับนะครับวันนี้ตัว SubWoofer นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้ว แล้วนอกจากนั้นนะครับเรามีการออกแบบงาน sound concept เห็นไหมครับมีการแบบที่ลงตัวพร้อมกับนำนะครับไฟ แอล อี ดี เส้นนะครับมาเดินเส้นสายนะครับเพื่อได้มิติและมุมมองนะครับอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer ในรถ TOYOTA FORTUNER กันแล้วก็คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราไปทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับเบื้องหลังนะครับและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับของทางค่าย Pioneer นะครับตัวนี้นะครับเป็นลำโพง Hi-Res นะครับ bandwidth นะครับตั้งแต่ สามสิบสาม เฮิรตซ์จนถึง หกสิบหก หกสิบสี่ เค นะครับ bandwidth ครอบคลุมได้กว้างมากนะครับนะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับนี่คือโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพง Hi-Res นะครับของค่าย Pioneer นะครับเมื่อเราได้อุปกรณ์ซึ่งมีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้องได้รับการติดตั้งนะครับที่ดีนะครับเข้าใจโครงสร้างนะครับของเจ้าตัว body รถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด อย่างที่เพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็นเบื้องหลังนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับแค่พูดว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่ไม่พอนะครับแต่ต้องมาชมเบื้องหลังและขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งอย่างที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นเทคนิคของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับตัวนี้เป็น front ที่มากับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER นะครับนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับพร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง นะครับแล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะฮะพร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติกในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับก็แตกต่างกันไป ทำไมเราถึงจะต้องมาทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับเนื่องจากการออกแบบดีไซน์โครงสร้างของรถนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับก็มีการดีไซน์แตกต่างกันไปนะครับมีการดีไซน์ของเจ้าตัวแดชบอร์ดมีรอยโค้งรอยเว้านะครับเบาะเป็นหนังเป็นกำมะหยี่นะครับพวกนี้มันมีผลต่อเรื่องความถี่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำการแก้ไข นะครับหลังจากที่เราทำการ set up เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับอากาศภายนอกนะครับก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าองศา ครับอากาศก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังเพลงเย็นๆนะครับฟังแบบผ่อนคลายนะครับฟังเสียงนกนะครับหลากหลายนะครับรวมทั้งเสียงน้ำตกนะครับเพื่อฟังรู้สึกแหม เป็นการผ่อนคลายฟังรู้สึกแหมเพลิดเพลินนะครับเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราจับเจ้าตัวลำโพง Hi-Res นะครับของทางค่าย Pioneer นะครับตัวนี้นะฮะ นะครับเข้ามาทำการออกแบบติดตั้งในเจ้าตัวรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง Hi-Res นะครับว่าจะถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้ชัดเจนและโดดเด่นขนาดไหนนะครับเรามาทำการทดสอบฟังดูนะครับให้สังเกตนะครับการทำงานนะครับถ่ายทอดมาได้เด่นชัดมากนะครับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ
让我与你握别，再轻轻抽出我的手，直到思念从此生根，华年从此停顿。热泪在心中汇成河流，热泪。
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ ถึงแม้อากาศภายนอกซึ่งมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับ แต่เราได้นะครับได้รับการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ที่ถูกหลักการนะครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งมีคุณภาพรวมทั้งนะครับได้นำเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้ง นะครับ ระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับ เข้ามาติดตั้ง นะครับในรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้ครับนะครับเราฟังแล้วรู้สึกว่าแหมแอร์เย็นๆนะครับ ฟังรู้สึกเป็นการผ่อนคลายนะครับ เหมือนเรานั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ มีทั้งเสียงน้ำตกเสียงนกร้องนะครับต่างๆ รายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับฟังนะครับ รู้สึกเป็นการผ่อนคลายแล้วได้ sound stage อยู่บนแดชบอร์ด นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ TOYOTA FORTUNER นะครับคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐาน เพื่อนสมาชิกได้ไปเห็นขั้นตอนในการติดตั้งทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับกับเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก็เชิญได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับระบบเครื่องเสียงที่เป็นระบบลำโพง Hi-Res ในรถในรถ TOYOTA FORTUNER คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ